ขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสามครับ อีกหนึ่งรูปนะครับหนึ่งสองสามครับเรียบร้อยครับ เอาละครับหนึ่งสองสามครับ รูปนะครับหนึ่งสองสามครับเรียบร้อยครับ
แล้วทำไมพอเวลาจ้ายืนนุ่นไม่มาถ่ายอ่ะ จ้าเป็นพี่ ฮะ
เอาละครับหนึ่งสองสามครับอีกหนึ่งรูปนะครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
ลายพราง ลายพราง ไทยเดียวโอเคแสดงความยินดีนะ
ต้นเดียวเนี่ยเหรอ
หมดนะครับหมดนะ เรียบร้อย
เหลือหมดแล้วยัง
ครบแล้ว ครบแล้วใช่ไหมครับ
อำนวยการ
อำนวยการอ๋ออำนวยการ โอเค